ของก็ขายน้ำมะพร้าวของคนมาก
สวัสดีค่ะเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้พามาชมนาบัวค่ะ ที่บ้านโนนแดงค่ะ ศรีสะเกษนะคะ นี่ค่ะ นาบัว
ได้บอกแดงไม่ได้
โอ้ ใหญ่มากค่ะ
เอาลงมาเด้อบัวตัวนี้ จะได้แนะนำลูกค้าให้นะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวต่อไป
นี่เป็นบัวไหว้พระนะคะ
เพราะว่านาลุ่มเนาะตรงนี้นาลุ่มเนาะ
ใช่ลงทุน8,000ก็ได้กำไร8,000คือเก่าเฮ็ดข้าวบ่ได้เพราะว่าอันไฟมันส่อง
โอ้ไฟมันส่องมัน
อ๋อ
ค่ะ
สว่างไฟ
แม่
ถนนมันสว่างนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ถนน
บัดนี้มาข้าวก็บ่ถูก
ครับ
เสีย
ก็ต้องเปลี่ยนแนวเนาะ
เปลี่ยนแนว
ปกติก็หว่านข้าวได้พอฝนตกมาก็ท่วม
โอ้
ก็ไถบัวก็แตกใหม่อีกพวก
ครับ ครับผม
แฮ่งไถแฮ่งแตก
นาบัวนี้คุณพี่เขาบอกว่า4 ไร่นะคะ นี่คุณลุงนู่นกำลังเก็บบัวอยู่นะคะ เก็บบัวขายทุกวันพระค่ะ ส่งที่ตลาดศรีสะเกษนะคะ ทำนาไม่ได้เงินค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ลุ่มนะคะ น้ำเยอะ ก็เลยมาทำนาบัวขายนะคะ นี่ค่ะ ดอกบัว
ต่อเดือนนี่เป็นไร ซอยกันนั่นลงไป แนะนำนี่ ขอขายน้ำมะพร้าวอยู่ซ้ายมือนะผมเห็นอยู่
ก็จะเก็บขายทุกเช้าวันโกนนะคะ เดือนหนึ่งก็4 ครั้งค่ะ เก็บขายตามออเดอร์แล้วก็ขายส่งที่ตลาดสดศรีสะเกษนะคะ
ก็ไม่เล่าว่าเป็นอาชีพที่ได้บุญมากๆนะครับให้กับคนที่ได้ไหว้พระนะครับ น้อยคนนักจะมีโอกาสได้ทำอาชีพแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ถือว่า ดีนะครับ ดอกละ1 บาทนะครับขายส่งนะครับ ครับถึงที่นะครับ นี่นะครับนี่พี่ก็พับ
นี่พับให้ด้วยค่ะ
สวยเลยครับ
สวย
นี่คือแต่งแล้วนะครับนี่คือแบบแต่งนะ
นี่ภาพดอกไม้ไหว้พระ สวยงาม
เอา หนูพับให้พี่จะใส่ใจกันไว้ เอาใบเตยใส่
ดอกบัวไหว้พระราคาส่งก็ดอกละ1 บาทนะคะ พี่เขาก็จะทำไว้กำละ20ค่ะ สนใจโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ 0967909449 และ 0948124115 นะคะ ติดต่อคุณพงษ์ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ